สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ ตัวท็อปสุด และที่สำคัญเป็น TRD แท้ๆ จากโรงงานเลยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ หน้าแชมป์นะครับ ได้รถเดิมสวยงามมากๆครับ เป็นรถ turn จากลูกค้าผมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ TRD แท้ๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้นะครับหายากมากๆในตลาดเลยนะครับ ผมบอกนิดนึงว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวแบบชัดๆให้ดูนะครับว่าต้องแก้ไขจุดไหนบ้างนะครับ แต่รับประกันโครงสร้างได้รถสวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สีเขานะครับเป็นสีขาวเดิมสวยงามโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ ฝากระโปรงก็ยังสวยงามอยู่นะครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ Fortuner นะครับจุดเด่นนะครับ ตัวหน้าแชมป์ขับสี่เขาจะมีในส่วนของรูระบายอากาศนะครับ ตรงฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มีลูกแก้วแบบนี้ครับ โคมไฟใสๆคู่หน้าเลยนะครับ ถัดมาด้านข้างเป็นโลโก้โตโยต้าครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า TRD แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ มีโลโก้ TRD ชัดเจนแบบนี้ครับ และในส่วนของกันชนนะครับ อันนี้ผมแจ้งนิดนึงว่าผมต้องทำสีกันชนใหม่นะครับ เพราะว่ามีรอยคราบตรงนี้นะครับ ขัดไม่ออกเลยนะครับ เป็นรอยคราบกาวซิลิโคนนะครับ อันนี้ขัดไม่ออกครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจัดการทำสีให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเก็บงานในส่วนของกันชนหน้าให้นะครับ ไฟตัดหมอกติดครบนะครับ สวยงามครับ กันชนด้านหน้าก็เป็นกันชนหน้าแบบ TRD โรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าเขาหล่อเหลามากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ล้อของเขานะครับก็เป็นล้อ TRD แท้จากโรงงานเลยนะครับ ล้อแทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ เป็นสีเทารมดำสวยๆเลยครับ ขนาดล้อเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ยางดอกยังพอมีนะครับ แต่แนะนำก็ให้ไปเปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยวจะการเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับ ตัวล้อสวยงามมากครับ ช่วงล่างนะครับก็ firm ๆนะครับ อันนี้ผมได้ลองขับมาแล้วนะครับ ช่วงล่าง firm มากๆ ยึดเกาะถนนแน่นอนครับ แก้มด้านข้างก็จะมีคิ้วมาให้ด้วยนะครับ คิ้วสวยงามนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างตัวรถประตูจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ กันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ของเดิมจากโรงงานเลยครับ มีโลโก้ Fortuner ให้ครับ rack หลังคาก็จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ หลังคาไม่มีซีดไม่มีจางไม่มีด่างเลยนะครับ หลังคาสวยงามนะครับ แต่ด้านข้างตัวรถนะครับ เขามีรอยเบียดกระถางต้นไม้มานะครับ นี่ครับ แต่นี้ผมจัดการแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวจัดการเก็บสีให้ด้วยครับ บันไดทางขึ้นก็จะเป็นบันไดทางขึ้นสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวนะครับ โลโก้โตโยต้าสองฝั่งซ้ายขวาสวยงามครับ นี่นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ สวยงามนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังกันต่อครับ ไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ กรอบไฟสวยๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหัก ไม่มีแมลงเข้าเลยนะครับ โครเมียม Fortuner ชัดเจนแบบนี้นะครับ มีกล้องมองหลังจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ โลโก้ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo ครับ อยู่ครบหมดเลยครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นโลโก้ TRD Sportivo นะครับ เป็น TRD แท้ๆจากโรงงานนะครับ กันชนด้านหลังก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่ง TRD จากโรงงานทั้งคันเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ก็เป็นฝาถังน้ำมันแบบโครเมียมนะครับ ฝั่งตัวรถด้านซ้ายสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดหลักๆที่ต้องเก็บให้นะครับ ด้านบนนะครับจะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโลโก้ TRD Sportivo นะครับ ด้านข้างก็จะแปะโลโก้ TRD เห็นเด่นชัดมาแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่ครับด้านท้ายภายในสวยงามมากๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามเนียนๆแบบนี้ครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะนั่งแถวที่สามมันก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ และส่วนในเบาะแถวที่สามนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ แทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานนะครับ เบาะคนนั่งแถวที่สามนะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็สามารถแขวนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการพับนะครับ เราดันเบาะเข้าไปก่อนครับ นี่แบบนี้ครับ เรากดสลักตรงนี้ครับ ตึม ยกขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ เราก็ใช้เชือกตรงนี้แขวนเอานะครับ เกี่ยวกับราวจับด้านบนนะครับ นี่ก็สามารถพับได้นะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับ ข้อดีคือจะทำให้สักหลาดด้านหลังตัวเบาะนะครับ ไม่มีริ้วรอยนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่น เขาจะพับราบไปเลยนะครับ แต่คันนี้สามารถยกพับได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้าย ดึงยกครับ เกี่ยว ก็จะได้แบบนี้นะครับ พับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ สามารถเก็บจักรยานได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างน็อตนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยงามครับ ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆเลยนะครับ ซีลกาวนะครับ ฝาท้าย นี่จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ซีลกาวเดิมนะครับ เดิมทุกจุดแน่นอนครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในเขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยกราฟิกคาร์บอนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะปั๊มแบบ TRD นะครับ หนังตัวรถเดิมสวยงามนะครับ TRD นะครับ ด้ายเขาจะเป็นด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็เล่นด้วยลายกราฟิกคาร์บอนแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังแล้วก็เบาะแถวที่สามนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเบาะเลยนะครับ มีเฉพาะในตัว TRD เท่านั้นนะครับ ฟองน้ำนะครับยังเด้งสู้มืออยู่เลยครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ฟองน้ำสวยงามมากๆครับ และเบาะเขานะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แต่ฝั่งคนนั่งเป็น manual นั่นเองนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามแบบนี้นะครับ เป็นกราฟิกลายคาร์บอนนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคาร์บอนเลยนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีลอกใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ โครงสร้างนะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆคมๆกลมๆสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์ครถไม่มีการพลิกคว่ำตะแคงข้างมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตตรงประตูนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตามนิ้วผมเลย scuff plate นะครับ Fortuner อยู่ครบหมดไม่มีแตกหักนะครับ คันนี้ก็จะให้พรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ ทั้งคันเลยครับ ดูครับ นี่พรมกระดุมได้ทั้งคันเลยนะครับ คุ้มๆครับสำหรับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ แล้วส่วนงานที่เหลือเดี๋ยวผมจะการเก็บให้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจโลโก้โตโยต้าชัดเจนสวยงามแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แสนแปดก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับสำหรับตัวรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ กรอบเรือนไมล์สวยๆใสๆนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็เป็นแบบ TRD ด้วยนะครับ เป็นเข็มสีแดงแบบนี้สวยงามนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มี Navigator นำทางจากโรงงานให้ด้วยนะครับ โลโก้ Toyota ชัดเจนแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ ด้านข้างก็จะรัดด้วยคาร์บอนแบบนี้นะครับ เป็นของแท้เลยจาก TRD นะครับ ช่องแอร์อยู่ครบหมดนะครับ ซ้ายขวาไม่มีฟันหักฟันหลอครับ ช่องแอร์สวยงามเลยครับ แล้วในส่วนของระบบแอร์คันนี้นะครับ เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวเลขสวยงามนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแอร์นะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดแอร์หลังนั่นเองนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น traction นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ หรือสามารถเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับ แล้วถัดลงมาดูในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติครับ แบบ ห้า สปีดนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ หัวเกียร์สวยงามนะครับ หนังเกียร์ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ คาร์บอนตรงหุ้มเกียร์นะครับ ก็ยังเงาๆแบบนี้เลยนะครับ การันตีเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับ แล้วด้านบนนะครับก็เป็นจุดไฮไลท์ของเขานั่นเองนะครับ อันนี้คือเกียร์ โฟร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ H คือ High นั่นเองนะครับ High คือโหมดปกติเลยนะครับ คันนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ real time เลยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้า High นะครับเขาจะกระจายกำลังนะครับ ล้อหลัง เจ็ดสิบ นะครับ ล้อหน้า สามสิบ นะครับ เอาไว้ขับขี่บนถนนธรรมดาพื้นธรรมดาได้เลยนะครับ แล้วส่วนถ้าเป็น High Lock นะครับ High Lock ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ล้อหน้า ห้าสิบ ล้อหลัง สามสิบ นะครับ เอาไว้แบบถนนลื่นอะไรอย่างนี้ครับก็จะเป็น High Lock นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Low Lock นั่นเองนะครับ Low Lock ก็ไว้สำหรับขึ้นเขานั่นเองนะครับเพราะกำลังเครื่องเราจะสูงมากๆนะครับ มีเฉพาะในตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นเบรกมือแบบ manual นะครับ ใช้งานได้นะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียน มาพร้อมกับที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ มัลติฟังก์ชันสองฝั่ง มีคาร์บอนตรงด้านบนของพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น TRD นั่นเองนะครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ stitching สีแดงสวยงามนะครับ คมๆแบบนี้นะครับ stitching สวยงามเลยครับ ซ้ายขวามีราวจับให้นะครับ นี่ฝั่งขวา ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีราวจับให้ชัดเจนแบบนี้ครับ เสา A เสา B ก็สวยงามนะครับ นี่เสา A เสา B สวยงามเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ผ้าคาร์บอนผมบอกแล้วครับว่ามีทุกเบาะเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงทั้งคันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ นั่งสบายนะครับ ขาผมยังเหลือเยอะเลยนะครับ หัวผมก็เหลือเยอะเช่นกันนะครับ สามารถชักเข้าชักออกได้ด้วยนะครับ นี่ชักเข้าชักออกได้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับ ที่เท้าแขนหนังแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ฟองน้ำยังดีอยู่เลยครับ และด้านบนของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าจอให้ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอเอาพายนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอตรงนู้นด้วย แล้วก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ตรงเบาะแถวที่สองก็มีให้นะครับ ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ สามารถปรับแอร์ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับเองได้นะครับ หลักๆด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเบาะแถวที่สองกันนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการพับนะครับ กดลงไปครับ เบาะพับไปแล้วใช่ไหมครับ แต่เราต้องกดอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้ครับ ดันให้กิ๊บคลายล็อกนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บของได้แบบใหญ่เลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยได้แบบใหญ่ ๆ เลยครับ เป็นรถ ppv อเนกประสงค์คันหนึ่งที่แบบคุ้มค่ามากๆนะครับ ทั้งออปชันแล้วก็ราคานะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน cc นะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เค ดี นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทนทานมากๆนะครับ ในส่วนของ Toyota นะครับ เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องช่วงล่างคือแบบ the best เลยครับ service ง่ายดูแลง่ายไม่จุกจิกเลยนะครับ และคันนี้นะครับแรงม้าเขาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ และอัตราการบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับรถขับ สี่ แบบนี้ครับ ห้องเครื่องครับแห้งๆแบบนี้ครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยงามนะครับ สายพานเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ โครงสร้างนะครับ ตัวน็อตครับ สวยงามนะครับ ตัวน็อตสวยงามเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ คานหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ คานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆคมๆสวยๆนะครับ มีเลขล็อตให้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามนะครับ น็อตสวยงามครับ เม็ดอาร์คนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ร่องรอยของเม็ดอาร์คนะไม่มีการรื้อทำใหม่นะครับ เม็ดอาร์คสวยงามครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาทดลองขับ Fortuner trd คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าขับขี่ดีแค่ไหนไปเลยครับ เกียร์เปลี่ยนลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุกครับ อัตราเร่งเขาก็ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับ Fortuner trd ครับ หายากแล้วนะครับ เป็น trd แท้จากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างก็ firm ๆครับ ไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างคือปกติเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคันนี้คือสภาพแรกเข้าครับ ยังไม่ได้จัดการ service อะไรเลยนะครับ ขับดีขนาดนี้ครับ และ Fortuner ครับเขาคงทนอยู่แล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ ที่สำคัญราคาด้วยนะครับ ราคาเขาแข็งเป๊กครับ ได้ trd แท้ขับสี่ท็อปสุดโรงงานถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ เบรกเอาอยู่แน่นอนครับ และไมล์ก็เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากๆครับ นี่ครับระบบเบรกดีมากครับ พวงมาลัยก็ตรงๆเลยนะครับ ศูนย์ตรงเป๊ะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ถ้าเราขับธรรมดานะครับ ล้อหลังจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อหน้าอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาเป็นแบบขับสี่ full time นั่นเองครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวทางข้างหน้านะครับ ผมจะมาเร่งกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ รถค่อนข้างเยอะครับ เอาละครับ เรามาเร่งกันเลยนะครับ ไปครับ ดูครับ ขึ้นไวมากนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ แปดสิบ ครับ เก้าสิบ ครับ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบ แล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนครับ ตะกี้รอยต่อของสะพานนะครับ เวลาจ้ำนะครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่างนุ่มครับ มันใช้ความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ข้างหน้าต้องเบรกครับ นี่ครับ เบรกเอาอยู่ครับ ช่วงเลี้ยวไม่มีส่ายไม่มีโยนเลยนะครับ เฟิร์มๆแบบนี้ครับ เรามาเล่นกันอีกสักครู่นึงครับ ไปครับ เกียร์เปลี่ยนตามรอบเลยนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาอย่างดีนะครับ หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ ในตลาด trd แท้โรงงานครับ ขับสี่ตัวท็อปสุดครับ มาครับ เรามาเร่งกันต่อครับ ถือว่าขับขี่ได้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ เดินทางใกล้ทางไกลสบายๆได้เลยครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดครับ นี่ครับ ทางข้างหน้าขรุขระมากๆนะครับ ช่วงล่างเขาค่อนข้าง firm เลยครับ แทบไม่รู้สึกครับ โดยรวมนะครับ คันนี้ขับขี่ดีมากครับ ใครอยากได้ Fortuner trd ต้องรีบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของราคากันดีกว่านะครับ แล้วในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ รวมเก็บงานทั้งหมดเลยนะครับ อะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ ผมขอขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี trd นะครับ แท้ๆจากโรงงานแบบนี้หายากมากๆแล้วนะครับ สมัยป้ายแดงนะครับ Fortuner trd ตัวท็อปแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Toyota Fortuner trd นะครับ และที่สำคัญนะครับ service ง่ายไม่จุกจิกด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Fortuner trd แท้ๆ เดิมโรงงานสวยๆ ตัวท็อปสุดคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ